สวัสดีครับ นี่คือรายการ CT Bookshare รายการที่จะคุยเรื่องหนังสือที่มากกว่าหนังสือครับ พบกับผมทศพลเหลืองสุพร บรรณาธิการบริหารจาก CREATIVE TALK ครับ วันนี้นะครับผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งนะ จากทางสำนักพิมพ์มติชนนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างเก่า หลายท่านอาจจะหาได้ยากแล้วนะครับ แต่ว่าหนังสือเก่าเล่มนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Body Language in the Workplace ภาษากายในที่ทำงาน มีคำโปรยอยู่ว่า คู่มืออ่านใจ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย และคู่ธุรกิจเพื่อความสำเร็จ จากผู้เขียนก็คือคุณอัลเลนและคุณ Barbara Pease นะครับแปลโดยคุณพลอยแสง เอกญาตินะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน้านะครับ ค่อนข้างบางเลยทีเดียว แล้วก็มีราคาแปะป้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ อย่างที่บอกนะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเก่านะครับ เพราะว่าออกมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่า สิบ ปีมาแล้ว แต่หนังสือเล่มนี้ทำไมผมถึงยังหยิบมาแนะนำนะครับ คำตอบก็คือว่าเรื่องในเล่มนี้ยังคงทันสมัยและน่าสนใจครับผม อืม อยากให้ทุกคนไปดูในหน้าสารบัญก่อนนะ ผมจะขอหยิบเล่าในเรื่องของสารบัญให้ทุกๆคนฟังก่อนนะครับสารบัญเล่มนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ เก้า บทนะครับ แต่ว่าบทที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นตามนี้นะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ บทแรกนะ ชื่อว่าการสัมภาษณ์ทำอย่างไรให้ได้งานทุกครั้งนะ เออ น่าสนใจไหมอืม พูดถึงเรื่องของการสัมภาษณ์นะ อืม ข้อที่สองนะ คุณนั่งสบายหรือยัง ควรนั่งอย่างไร นั่งตรงไหน และนั่งทำไมนะครับ เออ ก็คือว่าด้วยเรื่องของการนั่งนะครับในโต๊ะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะเข้าไปในที่ประชุมรูปแบบเล็กๆนะ เป็นแบบว่า เออ เพื่อนเจอเพื่อนกับรูปแบบใหญ่ๆนะ เป็นโต๊ะทำงานแบบออฟฟิศนะครับ อืม บทที่สามนะครับ วิธีทำให้งานอยู่ในกำมือ อ่า เขาขยายว่าศิลปะการจับมือสร้างเครือข่ายและเอาตัวรอดในงานเลี้ยงที่ทำงาน อ่า หัวข้อนี้ก็น่าสนใจนะครับ หลายๆคนเนาะ เวลาเราทำงานเนี่ย เราอาจจะทำงานได้ดีในหน้าที่ของตัวเราเองเนาะ แต่เวลาต้องไปชิดแชทคุยกับใครเนี่ย เป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับ โอเค อันที่สี่นะครับ บทที่สี่ นำเสนองานอย่างไรให้ดึงดูดใจผู้ฟัง เออ น่าสนใจไหมอืม ในเรื่องของการพรีเซนต์ การนำเสนอนะครับ บทต่อไป ประชุมอย่างไร เอ่อขออภัยครับ ประชุมอย่างผู้เชี่ยวชาญ และฝึกการประชุมทางโทรศัพท์และวิดีโอให้เป็นเลิศนะครับ อืม เมื่อกี้มีใครจำได้ไหม หนังสือเล่มนี้นะ ออกมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ แต่เขาพูดถึงเรื่องของการประชุมทางโทรศัพท์และก็วิดีโอ เหมือนที่ทุกวันนี้เรามีการ virtual meeting เลยนะครับ อืม เรียกได้ว่า สิบ ปีที่แล้ว vision เนี่ยมาถึงในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ อืม ต่อไปนะ ความลับสุดยอดของนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ อืม และสองบทสุดท้ายก็คือ โลกาภิวัตน์ อันตรายและหลุมพราง และบทสุดท้ายที่น่าอ่านมากๆนะครับ ก็คือการเมืองในสำนักงาน เกมอำนาจ รักในที่ทำงาน และระเบิดเวลารูปแบบอื่นๆนะครับ นี่ก็คือสารบัญแล้วก็เป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะครับ อืม ก่อนที่จะไปที่เนื้อหาของแต่ละบทนะ เอ่อ ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่าผมอ่านจบแล้วผมชอบอะไรในหนังสือเล่มนี้นะ ผมชอบความ เล่าแบบละเอียดมากนะ คือเขาจะมีการอธิบายเลยนะว่า body language แบบนี้ของผู้หญิงเป็นยังไง body language แบบนี้ของผู้ชายเป็นยังไงเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเดิมทีเราเคยได้ยินเฉยๆนะว่าเออเราควรจะวางตัวให้แบบนั้นแบบนี้ แต่เราไม่เคยคิดเลยนะว่า แล้วถ้าเพศของเราเนี่ยเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงนะ อืม แต่ว่ายังไงก็ตามนะ เนื่องจากเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเก่านะครับ เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ เพศสภาพนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเอาไว้เป็นไกด์ไลน์นะครับ อืม นอกจากนี้เนี่ยทั้งคุณอันเลนและคุณบาบาร่าเนี่ยเขายังเขียนหนังสือได้สนุกมากๆเลยนะ เขามีภาษาที่สนุกแล้วก็ยังมี case study ที่ เออบางทีเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าเขาจะหยิบเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราไล่ไปทีละบทกันละกันนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนะ เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันพอให้เห็นภาพว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจยังไงนะครับ อืม มาที่ เอ่อ บทที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือบทของการสัมภาษณ์ทำอย่างไรให้ได้งานทุกครั้งนะ อืม เขาบอกว่า เอ่อ ความประทับใจแรกเนี่ยคือรักแรกพบ แห่งโลกธุรกิจนะ อืม เขาบอกว่าในงานวิจัยเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยตัดสิน first impression หรือรักแรกพบเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ อืม เวลาเราได้ยินเนาะ รักแรกพบก็อาจจะปิ๊งตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่นะ รักแรกพบเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบห้า วินาทีแรกของการสัมภาษณ์นะ อืม ว่าง่ายก็คือท่าทีที่คุณเดินมาเนาะ กระเป๋าที่คุณใช้ เสื้อผ้าที่คุณแต่ง หน้าผมที่คุณเตรียมมาในวันนี้ ท่าทางการเดินนะ สิบห้า วินาทีนั้นนะ จะเป็นการตัดสิน ในเรื่องของ first impression นะ และหลังจากนั้นนะ ก็จะเกิดขึ้นต่อในช่วงเวลา สี่ นาทีแรกของการพูดคุย อืม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เรา first impression เนี่ยไม่ได้จบในครั้งเดียวเนาะ แต่ว่ามีสองขยักนะ ขยักแรกก็คือขยักของการ เพบหน้านะการปฏิสัมพันธ์ครั้งแรกนะแล้วก็ขยักที่สองนะหรือหรือช่วงที่สองนะก็คือการพูดคุยได้สัมภาษณ์งานกันนะอืม เขาก็บอกว่าในการสัมภาษณ์งานเนี่ยถ้าอยากจะได้งานทุกครั้งนะมีห้าสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรทำเลยนะอืมผมอาจจะลงลึกเฉพาะสำหรับบทแรกนะบทที่เหลือผมก็จะเล่าเป็นภาพรวมให้ฟังนะครับอันนี้ขออนุญาต ลงลึกนิดหนึ่งนะครับอืม เขาบอกห้า ห้าสิ่งที่ไม่ควรทำนะเด็ดขาดนะอันแรกนะก็คืออย่าไว้หนวดไว้เคราเกินงามเวลาไปสัมภาษณ์งานนะอืมคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า เอ่อการที่มีหนวดเนี่ยสำหรับเนื่องจากหนังสือเล่มนี้เนาะเขียนที่ประเทศเอ่อในโซนยุโรปในโซนอเมริกานะเขาก็จะมี definition ที่ค่อนข้างจะเป็นฝรั่งหน่อยเนาะอืมเขาบอกว่าคนที่มีหนวดเนี่ยโดยเฉพาะในรูปแบบของเคราแพะเลยเนี่ยมักจะให้นึกไปถึงซาตานคนร้ายในภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้จริงใจหรือเปล่าเออคนนี้เขาเจ้าเล่ห์หรือเปล่าคนนี้จะเหมาะกับงานออฟฟิศเราหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะดูแลในเรื่องของเอ่อหนวดเคราให้เรียบร้อยนะอาจจะไม่ต้องถึงกับโกนนะแต่ว่า ตัดหรือว่าแต่งให้อยู่ในท่าทีที่สวยงามนะอืมเพื่อจะได้ไม่ต้องทำให้คนที่เขาสัมภาษณ์เราเนี่ย ไปสนใจโฟกัสอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรานะอืม ข้อที่สองอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าห้ามใส่ข้าวของในกระเป๋าเอกสาร หรือแฟ้มเนี่ยจนล้นเกินไปนะเรื่องมันคืออย่างนี้มันจะทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนไร้ระเบียบนะครับใครหลายๆคนเป็นไหมโดยเฉพาะสาวๆนะผมก็เห็นหลายๆคนนะเขาจะชอบเอาของเนี่ยมาเต็มกระเป๋าเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องสำอางบ้างล่ะทั้งเรื่องของผ้าเช็ดหน้าทิชชู่เปียกเอ่อล่าสุดนี้ก็มีเรื่องของเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยด้วยเนาะ เวลาไปสัมภาษณ์งานนะครับไม่ต้องเตรียมไปเยอะขนาดนั้นนะอืมเราเตรียมไปเท่าที่จำเป็นเพราะวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวเนาะเรามาสัมภาษณ์งานนะให้เขารู้สึกว่าเรามีความเป็นระเบียบจัดทุกอย่างที่เตรียมพร้อมมาแล้วนะเราถึงจะสร้าง first impression ที่ดีให้กับทางผู้สัมภาษณ์ได้นะครับอืม ข้อที่สามนะก็คือ จัดระเบียบการนั่งให้รวดเร็วนะเออเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเหมือนเล็กนะแต่จริงๆแล้วสำคัญมากนะครับไม่รู้คุณผู้ฟังเคยไหมเวลาเรานั่งคุยกับใครสักคนแล้วเขาแบบยุกยิกยุกยิกขยับตัวลุกขึ้นลุกลงเอนตัวโยกตัวไปมานะอืมเพราะเขายังหาที่นั่งที่มันเหมาะสมไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นในรูปแบบของการพบปะเพื่อนนะหรือพบปะกับอะไรที่มันไม่ได้จริงจังมากเช่นสัมภาษณ์งานแบบนี้เนี่ยนะก็อาจจะมองข้ามกันได้เนาะแต่การสัมภาษณ์งานเนี่ยอย่างที่บอกนะ first impression ตัดสินกันในสิบห้าวินาทีแรกนะคุณควรที่จะ นั่งให้เรียบร้อยและมั่นใจในแบบของตัวเองนะครับอืม ข้อที่สี่นะ อย่าพูดติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะ อืม เขาบอกว่าคนที่มีสถานะเป็นผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญนะ เขามักจะอธิบายอะไรต่างๆเนี่ย ด้วยความเข้าใจง่าย กระชับและสั้นๆนะ เพื่อสร้างการจดจำให้กับคุณผู้ฟังนะ เออ ดังนั้นเนี่ยการที่เราพูดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยจับจดไม่ได้ ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ ไม่รู้ว่าอะไรที่ต้องฟัง และท้ายที่สุดนะ เขาอาจจะจำคุณได้เพียงแค่ว่า เฮ้ย คนสัมภาษณ์คนนี้พูดมากจังเลย แค่นั้นเอง ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดร้ายมากๆนะครับ ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในการสัมภาษณ์ครับ อืม และข้อสุดท้ายนะ อันนี้อาจจะสำหรับฝรั่งนะ แต่ว่าก็น่าสนใจสำหรับใครที่จะไปทำงานแล้วก็สมัครงานที่บริษัทฝรั่งนะครับ ก็คือห้ามจับมือข้ามโต๊ะโดยตรงเด็ดขาดนะ อืม ความหมายก็คือว่าเราไม่ควรจะยื่นมือข้ามไป เอ่อ จับมือแบบโยกตัวไปอะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามัน มัน มันมีท่าทีของความคุกคามอยู่ประมาณหนึ่ง เรื่องที่สองนะ มันอาจจะทำให้รบกวนให้อีกฝั่งหรือผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาต้องยืดตัวตามกลับมาหาเราด้วยนะครับ การสัมภาษณ์เนาะเราไม่ได้มาหาเพื่อนนะครับ เราควรที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเห็นตัวตนเรามากที่สุด แล้วก็เห็นเสน่ห์ที่เรามาสัมภาษณ์มากที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องที่จะเป็นการจับมือทักทายรู้จักกันนะ เราไปทำข้างนอกก็ได้นะครับ เช่นอาจจะเป็นช่วงของตอนที่เขาเดินมาส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนั้นก็ได้นะครับ อืม เมื่อกี้พูดห้าสิ่งที่ไม่ควรทำไปแล้ว มาพูดถึงห้าสิ่งที่ควรทำกันบ้างดีกว่านะครับ ห้าสิ่งที่ควรที่จะต้องทำนะ ประกอบไปด้วยห้าข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะ เดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจนะ อย่างที่บอก สิบห้า วินาทีแรก ผมย้ำข้อนี้มาก เป็นเรื่องของ first impression ที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นใจนะ เดินเข้าไปสัมภาษณ์เรื่องนี้เป็นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่สองนะ เอ่ยชื่อผู้สัมภาษณ์เนี่ยให้ถูกต้องนะ เออ ถ้าเกิดมีการเขาแนะนำชื่อนะว่าสวัสดีครับผมชื่อนี้นะ เราก็ควรที่จะต้องจำให้ได้นะว่าเขาชื่ออะไร เวลาเราพูดคุยกับเขาเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องมีการเทียบเชิญพูดถึงและก็ชี้ให้เห็นว่าเรากำลังพูดกับเขาอยู่นะครับ ด้วยการเอ่ยชื่อของเขานะครับ อืม ข้อที่สามนะ ขยับตัวเก้าอี้เนี่ยให้อยู่ในมุมที่ เอ่อ ไม่ ไม่เท้าไม่ชี้ไปหาผู้สัมภาษณ์นะ อืม ในกรณีที่เป็นการสัมภาษณ์แบบใครเคยดูหนังฝรั่งบ้าง ที่เขาจะสัมภาษณ์แบบ เอ่อ อยู่ในโรงยิมหรืออะไรประมาณเนี้ย ที่เขาจะให้นั่งเก้าอี้ที่ค่อนข้างห่างจากผู้สัมภาษณ์นะ การนั่งเนี่ยเรานั่งยังไงก็ได้นะ แต่อย่าพยายามนั่งให้ขาของเราเวลาไขไขว่ห้างเนี่ย ขาเราชี้ไปหาผู้สัมภาษณ์นะ อืม ทางที่ดีที่สุดนะ ไม่รู้จะนั่งยังไงนะ ก็นั่งปกติเนี่ยแหละครับ ขาไม่ต้องไขว้กันหรอก นั่งขาปกติทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วเวลาเราเล่านะ ก็จะได้สบายใจด้วย ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ขาเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ จะเสียเวลาการสลับข้างหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรนะ อืม ข้อที่สี่ใช้คำพูดที่มีพลังเนาะหากจะต้องคุยทางโทรศัพท์นะก็ควรที่จะต้องเน้นน้ำหนักเสียงในเวลาที่ต้องการจะเน้นนะอืม การสัมภาษณ์เนาะบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการสัมภาษณ์แบบเจอตัวอย่างเดียวการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์การสัมภาษณ์ทางไกลเนาะก็เป็นเรื่องสำคัญนะการเน้นน้ำเสียงการโปรเจกต์ คำพูดนะรวมไปถึงอะไรที่เราต้องการที่จะให้เขาโฟกัสนะอืมเรื่องนี้เนี่ยก็ควรที่จะต้องทำให้เขาเห็นอย่างชัดเจนนะเออ call to action นั่นเองนะครับในสำหรับในเรื่องของการสื่อสารนะครับ ข้อสุดท้ายนะก็คือวางแผนการออกจากห้องให้ดีเออฟังดูเหมือนไม่สำคัญนะครับการลุกออกไปนะแต่เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ เวลาคุณลุกออกไปเนี่ยนะคุณควรไม่ใช่ว่าเอะอะปุ๊บคุณหยิบของปุ๊บแล้วก็ค้อมตัวหมุนออกไปเลยนะแต่คุณอาจจะมีการสร้างความประทับใจอีกสักเล็กน้อยเช่นยิ้มให้กับเขาหรือกล่าวสวัสดีทักทายแบบเป็นชื่อเขาอีกทีเพื่อจะได้เอ่อออกไปให้เขาจดจำได้ว่าให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาจำได้ว่าเฮ้ยคนนี้เขาใส่ใจนะเขาจำชื่อเราได้แม้กระทั่งตอนลาเลยนะเออเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับอืม เมื่อกี้ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าเอ่อเจ้าตัว หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างละเอียดนะเขาพูดถึงทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยนะอืมว่าภาษากายเนี่ยเวลาตอนไปสัมภาษณ์เนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่างไรและผู้ชายเนี่ยเป็นอย่างไรนะอืม เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรแต่งหน้าหรือทาลิปสติกเนี่ยให้มันจัดจ้านเกินไปนะคำว่าจัดจ้านเนี่ยบางทีก็อาจจะดูเป็นอะไรที่ จับต้องได้ยากนะแต่เอาเป็นว่าให้ดูมีความใกล้เคียงกับคำว่าธรรมชาติมากที่สุดนะอืม เราไม่ได้มาหาคนรักเนาะเราไม่ได้มาเพื่อโปรยเสน่ห์ใคร และทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราไม่ได้มาเพื่อให้เขาไปสนใจอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่เราจะพูดนะเพราะฉะนั้นการที่คุณมีลิปสติกที่แดงเนาะเขาก็อาจจะสนใจนะอาจจะดูแบบเอ้ยหันหน้าไปทีไรก็มาหันมาเจอแต่ปากสีแดงเนี่ยนะสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้เขาจดจำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะจำไว้นะเวลาสัมภาษณ์งานหรือเวลาคุยอะไรที่สำคัญนะลด factor ที่จะเกิดความเสี่ยงลงไปให้ได้น้อยที่สุดนะอยู่ใกล้กับความเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับและเขาจะจดจำเรื่องและสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอ อย่างชัดเจนได้นั่นเองนะครับอืมเมื่อกี้ผู้หญิงไปแล้วเรามาถึงผู้ชายกันบ้างนะครับภาษากายสำหรับในการสัมภาษณ์ของผู้ชายนะ ผู้ชายเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของหนวดเคราแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสูทนะหรือว่าชุดที่แต่งตัวไปนะครับคุณสามารถแต่งตัวที่เป็นแฟชั่นได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะแต่งตัวโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของสีสันเลยเนาะอืมคุณไปสมัครบริษัทไหนนะโลโก้ของเขาเป็นโทนสีไหนเนาะก็ไม่ควรที่จะใส่สีตรงข้ามของเขาไปหรือให้นึกถึงแบรนด์อื่นได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใส่ formal เกินไปเช่นสูทสีดำเนาะเออเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ใช้สำหรับงานทางการนะ การที่เราไปสัมภาษณ์งานแบบนี้นะคุณควรที่จะต้องดูดีและเรียบร้อยด้วยนะเรียบร้อยเนี่ยเราอาจใส่สูทเนี่ยอันนี้อาจจะตรง ตรงจุดแล้วแต่ในเรื่องของการ ดูดีด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของสไตล์คุณอาจจะใส่สูทที่เป็นสีเข้มอาจจะเป็นสีน้ำเงินสีหรืออาจจะเป็นสีอ่อนเช่นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยนะครับก็ลองจัดแจงดูแต่ให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องไม่ให้มากเกินไปนะครับอย่างที่บอกเนาะความธรรมชาติสำคัญที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้นะความลับสุดยอดโอ้ดูสิหนังสือเล่มนี้นะเขามีเรื่องของความลับสุดยอดด้วยนะ เขาบอกว่าอยากจะสมัครงานให้สำเร็จเนี่ยความลับสุดยอดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราควรที่จะต้องโฟกัสกับผู้สัมภาษณ์ แต่โฟกัสอย่างไรใช่ไหมครับอยู่ดีๆเราจะไปจ้องตาเขาตลอดเวลาเนี่ยก็คงดูไม่ดีนะเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้มองตรงหว่างคิ้วนะอ๋อหว่างคิ้วนะ เวลาเราคุยกับใครนะเราอาจจะหันไปมองเขาในตอนที่เขาพูดในช่วงแรกนะอาจจะมองตาเขาได้นะแต่เมื่อหลังจากนั้นแล้วนะหลังจากที่เขาเล่าไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากสายตาของเราไปมองตรงหว่างคิ้ว คนที่ตอบก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมเขาจ้องเราตลอดเวลาเลยในขณะเดียวกันเขาก็ยังรู้สึกได้ว่าคนนี้ยังโฟกัสกับเราอยู่นะอืมเพราะฉะนั้นการมองที่หว่างคิ้วเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับและก็สุดท้ายนะรอยยิ้มนะครับอย่าลืมนะไม่ว่าคุณจะเล่าอะไรก็ตามนะรอยยิ้มก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ให้ความรู้สึกทั้ง relax และ friendly นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะครับอืม นะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาในบทที่หนึ่งของหนังสือ Body Language in the Workplace ภาษา กายในที่ทำงานนะคู่มืออ่านใจเพื่อนร่วมงานเจ้านายและคู่ธุรกิจเพื่อความประสบความสำเร็จนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยบทที่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณนี้นะส่วนบทอื่นๆนะก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องอื่นๆอย่างเช่นบทที่สองเนี่ยเขาพูดเรื่องของ การนั่งเก้าอี้นะ เอ่อบนโต๊ะในการประชุมนะมีหลายมีหลายรูปแบบเลยนะโต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าควรจะนั่งยังไงโต๊ะกลมเนี่ยควรจะนั่งยังไงโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสควรนั่งแบบไหนและโต๊ะเป็นรูปตัวยูควรจะนั่งยังไงนะอืมมีทั้งสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงด้วยนะวิธีในการนั่งนะมุมต่างๆเอ่อควรจะเอามือเท้าแขนขึ้นมาหรืออะไรยังไงนะอืม รวมไปถึงบทต่อไปในเรื่องของเอ่อการทำให้งานอยู่ในกำมือนะก็คือเรื่องของการจับมือนะเออเขาจะมีการจับมือหลายรูปแบบเลยนะผู้ชายจับแบบนี้ผู้หญิงจับแบบนี้แล้วก็สำหรับคนที่มืออาจจะไม่เขาเรียกว่าไงนะครับมืออาจจะ อาจจะเป็นผู้ป่วยนะเช่นใส่เฝือกอยู่บ้างล่ะอาจจะลุกขึ้นมาจับมือกันแบบปกติไม่ได้ เราจะทำยังไงได้บ้างนะก็มีวิธีที่จะบอกนะอ่าอย่างเช่นผมเล่าให้ฟังเลยละกันสำหรับในเคสกรณีว่าเป็นผู้ป่วยนะวิธีก็คือว่าเราเอามือของเรานะไปวางทับมือของเขานะเออเป็นคว่ำมือเอ่อวางบนมือที่คว่ำอยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการจับมือรูปแบบหนึ่งนะเออแล้วก็ข้อห้ามสำหรับการจับมือนะก็คือเราไม่ควรจับมือโดยที่นิ้วทุกนิ้วของของฝั่งตรงข้ามอยู่ในมือของเราเนาะเออรูปแบบนั้นเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีกำลังข่มขู่เขาเราไม่ได้ให้เกียรติเขาเนาะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่เหมาะสมและไม่ควรทำนะครับอืม นอกจากนั้นนะก็จะมีบทอื่นๆนะเช่นในเรื่องของการฟังในที่ประชุมนะหลายครั้งนะเราจะเห็นผู้บริหารนะเวลาฟังเนี่ยเขาจะชอบเอามือประสานกันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เอามาใกล้หน้าเนอะและให้เหลือแต่ดวงตาในการ present เอ้ยในการฟังการ present นะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้เราเห็นนะว่า คนผู้ชายคนเนี้ย กำลังตั้งใจฟังอยู่นะการที่เราให้เห็นเพียงแค่ดวงตานะแปลว่าในในใบหน้าเนี่ยส่วนที่จะโฟกัสเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเห็นแค่ตาผู้ present เห็นแค่ตาเขาก็จะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าเออมีคนกำลังตั้งใจเราฟังเราอยู่นะเราก็ควรที่ต้อง present ให้ดีที่สุดนะครับอืม รูปแบบประมาณนี้นะครับบทอื่นๆก็น่าสนใจนะเช่นในเรื่องของการแบบว่าเอ่อมองมองคนที่อยู่ในที่ทำงานนะเราควรมองเขาในรูปแบบไหนนะเออนึกออกไหมเวลาแบบไม่งั้นเราก็หันไปแบบเหล่ๆมันก็ดูไม่สุภาพนะครับวิธีในการมองก็มีหลายแบบนะทั้งเอ่อวิธีที่ดีที่ดีที่สุดก็คือมองไปทั้งตัวนะก็คือหมุนเก้าอี้ไปและหันไปหาเขานะครับอืมให้เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเอ่อคนคนนี้เขากำลัง เอ่อสนใจเราอยู่นะถ้าเกิดเขาเอ่อรับรู้นะเขาก็จะได้รู้ว่าเออคนนี้เขา กำลังรอเราอยู่หรือว่ากำลังเตรียมที่จะพูดคุยอะไรกับเราเนาะอืมหรือเขามองเราเรื่องอะไรนะเขาจะรู้สึกสบายใจกว่า มากกว่าที่มีคนแอบมองด้วยหางตาหรือว่าแอบมองด้วยการแบบว่าชแวบไปและตาไม่ได้สบตากันเนาะอืมประมาณนั้น นี่ก็เป็นเนื้อหา ส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้สามารถยังหาซื้อได้อยู่นะแล้วก็มีหลายๆเรื่องอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะเอาไปใช้ได้จริงนะครับอืมแม้ว่าจะผ่านไปแล้วสิบปีก็ตามนะแม้ว่าบางเรื่องนะจะมีความเป็นฝรั่งอยู่พอสมควรนะแต่ยังไงก็ตามนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ยังคงควรค่ากับการหามาอ่านนะครับ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะผมคิดว่าเหมาะกับคนที่ทำงาน และจะต้องติดต่องานกับใครหลายๆคนนะฝ่ายเซลล์ล่ะจำเป็นแหละฝ่าย เอ อี ก็จำเป็นนะผู้บริหารที่ต้องไปเจอกับผู้บริหาร บริษัทอื่นๆนะผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ CT BookShare ในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่าคุณชอบอะไรในตอนนี้บ้างนะแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการ CT BookShare รายการคุยหนังสือที่มากกว่าหนังสือในช่องทางของ CREATIVE TALK นะครับจนกว่าจะถึงวันนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ